ยอแสง สุริยนต์ ถึงต้นไทร ยอแสง สุริยนต์ ถึงต้นไทร จวนจะไกล น้องน้ำ เออ ดงลำดวน เออ
มึงจะสำรวจเลยนักหนาเนี่ย รำคาญ
มืดพยม เย็นพยับ จับ อากาศ แววปีศาจ ส่งเสียง สำเนียงหวน ช่างวิว วับ จับใจ ให้รันจวน ชักสีจันทร์ ปั่นป่วน อยู่ที่ เดียว ไปกันเถอะพี่ศรีจันทร์ เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
พี่ศรีจันทร์
อะไรวะเนี่ย
ทำไมถึงไม่ไปต่อล่ะพี่
ท่านแม่ทัพขอรับ
พี่ศรีจันทร์
เราเดินทางมาจากกรุงศรีก็ไกลโข ก็ผมคิดว่าม้าของเราเนี่ยอาจจะอ่อนแรงนะขอรับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเช่นนั้น นำกองกำลังทหารและม้าศึก ไปพักทัพทางด้านโน้น ให้ม้าศึกได้กินหญ้า กินน้ำให้หายเหนื่อย เมื่อทุกคนหายเหนื่อยแล้ว ก็จะได้เคลื่อนทัพกันต่อ
ขอรับ อย่าให้กูรู้นะว่าเสียงอะไรจะฟันนะ ห่างกันด้วย
เราพักทัพกันตรงนี้ก่อน หากแม้ว่าทุกคน หายเหนื่อยแล้ว เราจะได้เคลื่อนทัพกันต่อ
ครับ
อากาศดีเหลือเกิน
ใคร แปลกเนาะไอ้คนไม่ได้ มึงเป็นอะไรเนี่ย กูเห็นมึงวิ่งรอบโรงลิเกเลย ไม่ต้องกลัวหรอกกูรู้แล้วเสียงอะไรอะ
คุณไม่ดวงนะ
ดวงแก้วเนี่ย นั่งแค่แค่อยู่ข้างฉากนู่น
ธรรมชาติเคลื่อนกล จิตใจสับสน
เสียงอะไรกัน ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินขอรับ
เราอยากจะรู้นะ ว่าเสียงที่เราได้ยิน นั่นเป็นเสียงคน หรือว่าเสียงธรรมชาติ
โอ้ยอย่าไปสงสัยเลยท่านแม่ทัพ อยู่นี่เถอะ
เมื่อเราสงสัย เราจะต้องไปพิสูจน์ ให้เห็นกับตา ว่าเสียงนี้ มันดังมาจากที่ใด ยังไงรีบตามเรามาก็แล้วกันนะพี่พายเรือ
ขอบคุณครับ
ห่วงหา ปวดร้าววิญญา คิดมา คราใด พระ ไอ ไม่มา สักที คิดแล้วห่วง พ่อดวงฤดี เจ้า รู้ไหมพี่ แม่มีแต่ทุกข์ในใจ คอยลูก ผูกพัน เจ็บสวงโศกสัน รำพันหา ถูกเขา ลวงฆ่า ถึงชีวาวอดวาย เคราะห์กรรม อย่านำลูกไป แม่นี้จึงได้ กลายร่างมา หยุดยั้ง ขวางหน้า เป็นห่วงแก้วตา ของ แม่ เลย โอ้ยเอ้ย โอ้ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
มีรางวัลน้ำใจกับนางเอกน้ำเพชร นางเอกราบ
นี่เสียงที่เราได้ยิน เป็นเสียงของผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นเลย
โอ้ยท่านแม่ทัพ
เราไม่คิดเลย ว่ากลางป่าลึกแบบนี้
ขอบคุณพี่จงจริงนะคะ
จะมีสาวงามอยู่ด้วย ถ้าหากว่าไม่มาเนี่ยคงเสียดายแย่เลยนะ จริงไหม
ผมชื่ออะไรเนี่ยเรื่องเนี้ย เล่นมาตั้งแต่ฉากแรกยังไม่ค่อยได้พูดได้จาใครเลย
ไม่รู้ชื่อตัวเองเหรอ
ไม่รู้ครับ
เราพลายงาม
พายงาม
พายเรือ
พายเรือ
ส่วนเองน่ะพลายเห็ดทรัฟเฟิล
พ่อผมต้องเป็นฝรั่งแน่ พายเห็ดทรัฟเฟิล เดี๋ยวขออนุญาตไปด้วยหัวหน้าผมไปด้วยดิ อยู่ด้วยกันครับ